กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วกูต้องตามหายังไงอะ
ขูดทั้งหมด
ขูด
ทั้งหมดเลยหรือวะ
ใช่ทั้งหมด
พวกมึงหลอกกูปะเนี่ย ก็ขูดทั้งหมดมันก็ต้องเจออยู่แล้วดิวะ หรือมันอาจจะไม่มีเลย
มันอาจจะไม่มีเลยค่ะ
แรงมาก
ขูดหมดเร็วรู้เร็วอ่ะได้หรือไม่ได้
ไหนอ่ะ
พวกมึงหลอกกูปะเนี่ย
เออ มันไม่เห็นมีเลขอ้างทาง
อยู่แล้วมึงเชื่ออะไรมัน
บอกแล้วว่าที่เล่น
เลย
นี่ก็จะเป็นดง รถ สำหรับเล่าชูนะคะ ตัวเฉียนอ่ะเหนียเหนียตัวเฉียนเหนีย
两个十五。
ชื่อชื่อมาคืออะไร
อุ้ย 草莓冰糖葫芦
นี่คือ original ของปิงถังหูลู่นะคะทุกคน นี่我爱石家庄我爱中国我爱义大อร่อยไหม
อร่อยชิมดู
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
แปดหยวน
อ่า
สี่สิบบาทเองได้ตั้งหลายลูก
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ใส่ฟันยังอร่อยอร่อยมันสดชื่นอ่ะ
เอ้ย
เออระวังหล่น
มันไม่เคยกินเลยสตรอเบอรี่คือน้ำตาลโอ้เอาจริงแค่ค่าแค่ค่าสตรอเบอรี่ก็
อืม
อืม เกินแล้วมั้ง แต่ที่สตรอเบอรี่มันถูกนี่
อืมมันเย็นไง
กลับมาที่ ร้าน เล่นว่าวนะคะ เรามาที่ร้านลาการี <laughs> ว้าว
เฮ้ยลูกอ่ะ
มึงทำอะไรมัน
ลูกขนอุย
โอ้ย
ลูกตรงนั้นเหรอ
ไอเจะคีบมึงเฮียมากตรงไหนเอ่ย
No ตรงนี้
เออ
ตรงนี้
ไอ้สัส
เอาเหรอ
นึกว่า
นึกว่าหลอยหมุย
วิมึงหมาตัวนั้นน่ารักมากอ่ะ ตัวเนี้ย
ตัวนี้
哦啊，我问一下，那个这个都可以点了吗？
呃，五点半之后就可以点正餐了。
哦，好。
现在来哪个可以点的？
那小小吃
现在的话可以小吃可以点。
小吃在哪哪里？
嗯，那个
来一份儿提拉米苏吧。
好嘞。
然后你你你要什么？
เฟรนช์ฟราย
芬ฟราย呃，那个薯条现在可以点吗？
可以。
哦，那有
好可爱哟，
抹茶吗？
小蜡烛。
抹茶拿铁
啊，有吗？
有。
啊，那我要一杯抹茶拿铁
好的。
微糖的
嗯，红一点的。
จริงๆอ่ะ
แต่ชูเขียวกินได้เลยใช่ปะ
กูยกมือตะเกียคือกูเรียกพี่ถา แล้วเขามากูก็เลยต้องหาเรื่องคุยกับเขา
จริงเหรอ
ก็เลยแกล้งถามเขาว่าอันนี้คือสั่งได้ไหมคะจริงๆรู้อยู่แล้ว
รู้เลย
ก็เลยต้องสั่งเลย
ปามึงเรากลับกันเลยปะบอกอีหมิวว่าเจอกันที่มหาลัย
อยู่อยู่ไหน
ชักโครกอัตโนมัติอ่ะ
ใช้ไม่เป็นเหรอ
ใช้ไม่เป็น
เฮ้ย
เพราะว่าเขาเขียนวิธีใช้ เป็นภาษาจีนอะไรสีฟ้าไม่รู้ดูดูขอบโถกูก็กด ไอ้เหี้ยมันระบบสัมผัสหรืออะไรวะ หรือว่ามันแค่สติกเกอร์วะกูก็กด
แล้วไง
<laughs> ก็ไม่ได้สักทีเดินออกมาจากหนาวแล้วมันก็กดโชคเองเลย
ตอนนี้ขี้มึงคือรอยต่องแต่งอยู่ในนั้นอ๋อ
ไม่ได้ขี้
รู้หมดเลยว่า
ว่าไม่กดน้ำ
แล้วพอเดินออกมามันกดเองมาเอา
อ่า
ไอ้โฟกิชู
สรุปขี้หรือเปล่า
กูมาได้ขี้
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ ขี้แล้วผิดอะไร ก็คือสายหนึ่งมันจะไปได้แค่จงชานบ้างมันจะไม่ถึงชีเหมิน
ใช่ เราก็ต้องไปสถานีไหนนะ
เฮ้อเปิดอีตาหุย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ทรงตึกคือแบบเกาหลีเกาใจมาก
เกาหลีกี่โมงมึง
ไม่เหมือนหรอ ไม่เคยไปเกาหลีนะสิ
ตึกเหี้ยอะไรมีรูพรุน
ดูมาแต่ในซีรีส์
เออ เออโคตรเท่อะ
ขาตะกี้ เออเห็บเข้ามาใกล้กว่านี้นิดนึง เออแล้วก็ก้าวหน้าหลังหน้าหลัง
เป็น ที่เนี่ย
พูดเขาเขาบอกไอ้ฉีดเจชงเลย
กูก็เขินดิ อยู่จะให้กูพูด
เอ็ม
พูดว่า
บอกไอ้ฉีดเจชงพูดเลย บอกไอ้จงกัวบอกไอ้อีต้าบทเวลาแบบเวลาต้องไปออกทีวี เอโออันนี้มาอะไรเองและตรงข้ามนี้ก็เป็นบ้านพี่มินนะคะตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่ถนนถีเป่ต่อจีอันนี้คือเขาปิดแบบปิดไปเลย
ทักทายหน่อยไว้ มาเลย
ส่วนไหนไม่ใช่ของมหาลัยก็ห้ามเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่า We've arrived at West Building อื้อหือยังไงก็ยังอย่างนั้น นี่อันนี้ก็คือหน้ามอของเรานะคะ เป็น stadium ด้วยทำไม feel เหมือนมาทำคลิปแนะนำมหาลัยเลยวะกลับมา
แนะนำมหาลัยที่บอกว่าไม่แนะนำ
เออเดี๋ยวเข้ามาใกล้อย่างนี้นึง หยุด ถอยไปอย่างนี้นึง โอเคหนึ่งสองสาม แบบเอาก็แค่วันวันหนึ่ง
ใช่เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยเราสบายใจหรือเปล่าไม่มีเรื่องกดดันไม่มีเรื่องเครียดเราก็เลยรู้สึกว่า อยู่แล้วมัน happy
จริง จริงจริงมันเหมือนเหมือนวันนี้ที่มาเดินก็ไม่รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกว่ามัน
มาเที่ยวเหรอ
เออไม่รู้สึกเหมือนมาเที่ยวรู้สึกเหมือนกลับบ้าน <laughs> feel เหมือนว่าเออมาใช้ชีวิตจริงๆตามที่ตั้งใจไว้จริงเหมือนตอนนี้ก็อยู่ปีห้าอย่างอยู่ปีหกอะไรเงี้ย
แต่กูรู้สึกมีอิสระทางการเงินมากเลยนะแต่ก่อนนี่คือแบบ
จริง <laughs> เรื่อง
จริง
แต่ก่อนนี่คือแบบมึงแท็กซี่เหรอวะ
เนี้ยจริง
จริง
ไม่ไหวมึงแท็กซี่ไม่ได้
มึงเราจะไปแท็กซี่เหรอเราเดินไปก็ได้มึงใกล้ๆเอง
สมัยเราสมัยก่อนเราไม่สามารถกินข้าวไอ้ร้านที่เราไปกินร้านแรกได้อะ
ละเออใช่แต่ร้านนั้นก็ไม่ได้แพงนะ
แต่ทุก
อิสระทางการเงิน
จริงก็คือแบบพันห้าประมาณพันห้าป่ะที่กินไปวันนี้
แปดคนอะ
อิสระทางการเงินเริ่มต้นตอนเรียนจบค่ะ
ตอนไหน
ตอนมีงานทำ
ตอนมีงานทำ
และไม่ใช่งานในระบบ
งานในระบบไม่มีทั้งเวลาไม่มีทั้งเงินค่ะ
จริง
อุ้ยเราอย่าไปพลาดพิงดิวะ
ระบบอะไรหมายถึงระบบคอมพิวเตอร์
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นตึกอะไรอะ
มันเป็นตึกเรียน pharmaco
เอาแล้วเขาก็ทุบเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเราก็ทันนี่หว่าทำไมกูจำไม่ได้วะ
ไม่เป็นนี่อยู่แล้ว ทันทันกูยังถ่ายรูปประกวดส่งประกวดรูปมอเหอเปยอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แล้วชนะไหม
ไม่ชนะ <laughs> ไม่รู้สิ
ใครชนะ
มันสวยอ่ะ
ตกไม้ส่วนมาก
ดอกทอง อุ้ย มึงก็ผลักกูให้ล้มไปเลยสิ
<laughs> ก็ต้องแก้ด้วยกำลัง
อุ้ยแมวตัวใหญ่มาก
จริงกูดูว่าหมานะตอนแรกอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ สาวเจ้า กูเรียกสาวเซาเฉยเลย โอ้โห ไปดูหลังมอกันที่มันแบบเป็นประตูเปิดไปหา food market
เออน้องบอกว่าปิดแล้ว
ก็ไปดูให้มันปิดสิดูให้มันรู้ว่ามันปิดเออกูจะไปถ่ายกูก็เลยพูด
น้องไม่รู้
intro ไป อากาศเย็นดีมากเลยอะ ฉันอาจจะดูไม่หนาวแต่จริงๆแล้วมันเย็นมากนะ
แต่กูว่ามาตอนเย็นดีกว่า
<laughs> นี่บ้านเขาคนเดียวเลยหรือยังไง
บ้านเขามึงอย่าไปยุ่งกับบ้านเขา
ว่าจะไปขอข้าวกินสักหน่อย
ว่าจะไปขอเข้าห้องน้ำ
รู้สึกยังไงถ้าเกิดว่ามาสร้างบ้านอยู่กลางมหาลัยแพทย์ที่เช้าเช้าแปดโมงทุกคนจะเดินกรูหน้าบ้าน
ทุกคนแบบเออ รถติดอ่ะ
จริง
คนติด
เราเดินยังยากเลย ก่อนอันนี้ถนนนี้ก็คือจะเป็น ถนนที่ทุกคนเดินไปเรียน เพราะว่าตรงนี้มันปิด คนก็จะมากรูที่ตรงนี้
เออตรงนี้ก็น่าจะระบายแล้วป่ะเพราะว่าทะลุแบบ
เออมันทะลุได้ทั้งทั้งแผ่นเลย
ปิดจริงว่ะเฮ้ยปิดได้เฮีย
เฮ้ยเขาปิดจริงว่ะ
Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, and here I stay.
ปิดแบบ
ปีนเหรอ
เหมือนถูกขัง
เหมือนกำแพง
อุ้ยบรรยากาศดีมาก หอเก่าฉันเอง
คนด้วยอยู่ปีเดียว
เป็นหอที่ไม่อยากอยู่บ้านกับอีเมลก็เลยย้ายกลับเข้ามาหอในดีกว่า แอมจำต้นไม้ต้นนี้ได้ปะ
จำได้ทำไมวะ
ไม่ใช่ต้นเอาไม่ใช่ต้นนี้เหรอ
ไม่ใช่ต้นนี้
จำได้ด้วยนะ
รู้อีก แล้วสรุปต้นไหนอะอุ้ยมึง
กูจำไม่ได้
อุ้ยทุกที่มันสวยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
จริง อันนี้มันคือเคยเป็นที่ที่แบบมีควายตี้มาวางไว้แล้วก็
เป็นที่สกปรกสกปรกหน่อย
จริงเฮ้ยจะทำใหม่แล้วดีมาก แต่ว่าหลังหอก็คือดีเลย วิวหลังหอก็จะดีขึ้น แต่เราไม่ได้จะไปกินข้าวนี่แอมนี่มันโรงอาหาร
ไม่ใช่ซูเชอร์
不是
Say you'll remember me in a nice dress, staring at the sunset, baby. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just pretend, just pretend.
มันพัฒนาจริงก็ให้เขาพัฒนาเถอะเนาะผ่านมากี่ปีแล้วจะให้เขาย่ำอยู่กับที่มาถึงแล้วก็มาด่าเขาก็ไม่ได้ปะ
เออ เรื่องอะไรสินะ
อุ้ย <laughs> อันนั้นก็คืออย่างไรอย่างนั้นรถมงรถเมล์อย่างเงี้ย
จริง
เอาเป็นว่ากูชอบอย่างแรกที่กูแบบประทับใจเลยก็คือไอ้ตั๋วรถไฟเมื่อคืนอ่ะคือไม่ต้องชูเพี้ยวก่อนแล้วอะเพราะก่อนนี้ก็ต้องไปต่อแถวชูเพี้ยวอีก่เสียตังค์เพิ่มเพื่อให้ได้เพี้ยวมา
ใช
เพื่อให้ได้ตั๋วมาแต่ว่า อันนี้ก็คือเปลี่ยนระบบจากชูเพี้ยวไปเป็นใช้เชิญเฟินเจิ้งได้เลย ซึ่งมัน มันไปเรื่อยๆจริงๆกูว่าเดี๋ยวในอนาคตอาจจะเป็นสแกนหน้าไปเลย
ประชาชน ใช่ติดได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็เกือบครึ่งแล้วนะที่ทุกอย่างสแกนหน้าได้อ่ะ
จริง เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นสนามบาสแบบสวยๆแล้วอะ อันนี้จะเป็นหอคนจีนนะคะ
มึงจ้างช่างแต่งหน้าดีไหม
ว้าวเฮ้ยมันดูมี activity ให้ทำเยอะขึ้นอะเพราะพื้นที่มันเพิ่มขึ้นด้วยปะตอนเราอยู่มันก่อสร้างเยอะอะ
ไม่ได้กลับมาตั้งห้าปีแล้วนะ
เออก่อสร้างไม่เสร็จสักอย่าง
ว่า เน้นอันนี้มันไม่ควรมาตีแบดปะวะ
จริง
ไม่ใช่แบดแหละเอาเขาตีแบดหลักโลกเขาตีเทนนิส
มึงก็ตีแบด แล้วลมตอนเนี้ยไม่ใช่ลมที่เบาๆด้วย
เป็นลมอะไรแต่มันคือพายุ
ลมอะไรดึกแล้วยังไม่นอน <laughs> ไม่ใช่เหรอพยายามสุด
ลมตด
จริงตดใต้ผ้าห่มมึงอะแอบ
เยี่ยม
แอมจำจำจำสนามวอลเลย์ตรงนี้ได้ปะ
จำไม่ได้
ที่กูพ่นน้ำใส่น้ำ
ออกกูจำได้
เพราะมึงมากระดกกับน้ำกูแล้วกูตั้งใจ
แล้วอีเหี้ย
อุบาทมาก
แล้วเหมือนใครสักคนที่เป็นอาจารย์ก็มองหน้า
ใช่
แต่กูก็ไม่แคร์
ก็คือกูตั้งใจเลยว่า ถ้าใครแกล้งกูอย่างนั้น กูจะตั้งใจพ่นน้ำใส่มันเลย ซึ่งกูได้ทำแล้ว
น้ำแตกเลยใช่ไหมมึง
จริงเต็มหน้ามึงเลยแอม
อีเหี้ย
มึงปล่อยน้ำใส่
จากปากกูเลย กระดกแล้วกระดกปุ๊บกูก็อมไว้อยู่ในปากอยู่แล้วกูก็พ่นใส่หน้ามึง
เสี่ยวไหม
ก็
มึงอะเสี่ยวปะ
จริงๆอ่ะมันเป็น reaction ที่กูหันไปเห็นหน้ามึงพอดีกูเลยอ้วก
อุ้ย
ก็ไม่ได้จะขึ้นมันไม่ได้ขึ้นได้อยู่แล้ว
เอ็มมูบอกว่าจะนั่ง
กูจะนั่งตรงนี้
แอมอย่าเผยเจิก ว่าไอ้จงกัวว่าไอ้กีตา อีกแล้ว ตรงนี้อยู่ร้านถนนเยจินลู่หลังมอ อะไร ลืมขาตั้งขึ้น โอ้ย มันอีกนานปะ โอ้ย ตำรวจมา ไม่ใช่ตำรวจด้วยซ้ำเป็นแท็กซี่ โอ้ยรู้สึกเหมือนแบบกำลังกลับบ้านเลยอ่ะ เอ้าร้านขายของข้างตรงนี้ปิดไปหมดแล้วอ่ะ แถวนี้คือบอกว่าเป็นแบบ feel แบบตลาดก่อนกลับบ้านเลยอ่ะ ปิดไปหมดแล้ว I love ความที่ประเทศจีนก็คือมี เขาจะมี community แบบนี้อ่ะ ฉันพูดทุกครั้งเวลาถ่ายโห นี่คือสวนสาธารณะข้างๆแม่น้ำเฮ้ยน่ามามาก นี่ฐานกู
ขับซิ่ง
จริงปะ
นำคนแรก แบบไม่มีใครตาม
มันบิดแรงอ่ะ มันบิดแล้วมันแรงอ่ะคันเนี้ย เฮ้ย อันเนี้ยที่เราคิดว่ามันเป็นห้างมันเป็นโรงพยาบาลเว้ย โรงพยาบาลสู จริงจริงจริง ตอนนี้ที่ว่านตาสองนะคะตรงถันกุเราจะมากิน Lightspeed กัน ไหน อันนี้หรอ เดี๋ยวมาลองเจอกันแน่ อุ๊ยภาษาไทยด้วยอ่ะ วัยรุ่นที่ฉันรักยังคงหลงรักอีหยังนี่ ได้มากินสักที
กลิ่นสู้แบบตีจมูกตื้อขึ้นมาเลยเมื่อกี้
จริงปะส่งก็เป็นถังชู่หลีจี
ลองหายใจตอนแบบว่าเข้าปาก
โอ้โหอยู่ข้างนอกก็ได้กลิ่นแล้วอะกลิ่นแบบชู่มากแต่เนี้ยกลิ่นแบบโชว์มาก <laughs> เหม็น
ก็ไม่ต้องตอบอย่างมันก็ได้ป้าหนูดา
ไม่คือกำลังคิดว่าจะเปรี้ยวหรือจะเหม็นเพราะมันเป็นหวานเปรี้ยวหวานนี่มันจะเหม็นได้ไง
เหม็นเปรี้ยวค่ะ
มาแล้วบ้า
ถึงเขาตั้งใจมากิน โอ้ my god
ว้าวน่ากินมาก
เราจะรีวิวอย่างละเอียด
ซื้อเหล่ากันมากลับไปทำไหม
อะไรนะ
ซื้อเหล่ากันมากลับไปทำ
เรากันมาคืออะไร
ซอส
จริงเหรอ ว้าว หอมมาก
ตอนนี้กลับไทยหนูก็คิดถึงอันนี้นะ
จริง มันคือ
ก็แบบต้องกลับมากินอันนี้
the best อะ อืม อ่า
ใส่ขนาด
มันอร่อย
เหมือนซัวซูซูอ่ะเมื่อกี้นี้แบบอ่า
เฮ้ยบอกเขาไปทำใหม่มันเปื้อนแล้วเนี่ยมันถ่ายรูปไม่สวย
เหี้ยจริง
ที่อีหมิวบอกให้เซ็ต
ๆมา <laughs> เอาเดี๋ยวว่าปากเปื้อน เซติน
เจลาตินแล้วก็อะไรต่อ antibiotic
I love อ่ะฮะให้ antibiotic ทำไมอ่ะ
prophylaxis มันอันเดียว
ใช่ prophylaxis ถูกต้อง
พี่หมวกเยอะมากอ่ะพี่พี่ลองถามไหมเผื่อมันถูกกว่าข้างใน
จริงด้วย อุ้ยอยากดูหมวกอ่ะ ได้ไหมวะหมิว
เอออันนี้สวยสีไข่
เหมือนเหมือนคนส่งไอติมมากกว่าเนาะ
多少钱ยี่สิบเก้า
ใส่แล้วมันดู bright กว่าใช่ปะเฮ้ย อันนี้ดู bright มากอ่ะหมิวสีอะไรดี เอาสีอะไรดีระหว่างอันนี้กับอันนี้
กูว่าเขียวดูเท่กว่า
กูชอบสีเขียวมากกว่า สีขาวมันดูเหมือน
เอาสองอัน เอาสองอัน จริง
บอกเลยนะ
<laughs> เราจะได้ไม่เสียใจใช่
都要
<laughs> เจ้า要这里啊
都要便宜点可以吗ห้าสิบห้า
ได้谢谢
อุ้ยได้ป่ะเงินพอไหมหนูออกให้ก่อน
อุ้ย
ห้าเปอร์เซ็นต์
มัน ปล่อยกู้อะมันปล่อยกู้ อันนี้อะไรอ่ะ
พี่เอา เอ ไอ วัดเอา
ขูด
สับสองแล้วก็ถาม เอ ไอ ว่าควรเลือกอันไหน
เลยเหรอ
โอ้ยมันมีใน
เลยเหรอ
TikTok อะมันทำอย่างนี้ มันได้จริง
คือมันเป็นหลักการยังไงอ่ะ
ก็คือดวงอะ
เอาเท่าไหร่คืออะไรมีเท่า
เจ็ด
มันมีห้าบาทไอ้ห้าหยวนครั้งแรกอะมันจะได้ของมันจะไม่ได้
ไหร่บ้าง อย่า อย่าไปบิวอย่างนั้น จริงมึงถ้าครั้งแรกจะได้ก็เอาสุดๆไปเลย
กูเอากูเอายี่สิบกูเอายี่สิบ
อ๋อได้ได้ได้ไม่เคยเล่นเลยเคยเล่นแต่สิบ
เขาบางทีเขาให้เล่นก่อนแล้วถ้าสมมติได้ก็ไม่ต้องจ่าย
ร้านนี้
กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วกูต้องตามหายังไงอะ
ขูดข้างล่าง
ก็ขูด อันนี้ทีละอัน
ทั้งหมดเลยหรือวะ
ใช่ทั้งหมด
ทีละอัน
พวกมึงหลอกกูปะเนี่ย
อ่าอ่ะ
<laughs> ก็ขูดทั้งหมดมันก็ต้องเจออยู่แล้วดิวะ
ขูดไป
หรือมันอาจจะไม่มีเลย
มันอาจจะไม่มีเลยค่ะ
แรงมาก
ขูดหมดเร็วรู้เร็วอ่ะได้หรือไม่ได้
ไหนอ่ะ
พวกมึงหลอกกูปะเนี่ย
เออมันไม่เห็นมีเลขอ้าง
อยู่แล้วมึงเชื่ออะไรมัน
บอกแล้วว่าให้เล่นอัน
ต้องมีทุกเลขไหมอะ
ไม่ไม่เลขหนึ่งอุ้ยพี่ได้ยี่สิบ
ตัวเดียว
จริงเหรอ
พี่ได้แล้วยี่สิบ
ศูนย์ห้ามึงก็ได้เนี่ย
แกฉันมีปะวะสองร้อยไม่ใช่หรอ
และอันนี้สองร้อยหยวนคืออะไรอะ
ก็ได้เงินไงอย่ากู
ได้เงินไง
จริงเหรอ
ทำแรงมึงเหรอ
อุ้ย อันนะทำไมเธอดวง
ไอ้เหี้ยคิงจริงปะไม่หรือว่ามัน
จริงเหรอ
หยวนหรือ
ต้องได้
จริงปะเนี่ย
เยน
มันต้องได้ครบปะ
อีกพี่นาน่าสองร้อย
พี่เราได้สองร้อยหยวนเหรอ กูไม่ได้เลยอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งดีใจเผื่อมันไม่ใช่
ถูกแล้วเขาบอกว่าหนึ่งตัวก็ได้แล้ว
มึงตอนเนี้ยมันกำลัง reward กูแล้วตอนเนี้ยกูกำลังอยากเล่นอีก
กูไม่ได้อ่ะคิง
เอาสิมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปลอบใจพี่หมิวอันนี้ไม่มี
สองศูนย์หนึ่ง
สองร้อยก็บุญแล้วมึงพอได้แล้ว
เออจริง
จริง
พี่นานาโคตรโชคดีเลยหนูขอถ่ายไว้หน่อย
ได้
ไม่ได้ยังบอกเขาก่อน
เจ๊เจ๊เจ๊เคยอีเลยใช่ไหม
อืม
แล้วยังไงอะ
ห้าหนึ่งจ้ะ
เขาก็จะให้เงินเรา
ใช่
อ่ากูจะมีเงินใช้แล้ววะดิ
สแกน Alipay
เคยพายจ้ะพายจ้ะ
มึงทำไม
ก็จะอยู่ใบ
พี่ทำไมตา
มึงเป็นเด็กเชียร์แล้วนะอะไรนะ
เอาไหม
ตาฉัน
จูเลียโทรศัพท์เธอได้ไหมโทรศัพท์ฉันมันตาพี่เขาเหล
มันผิดที่อะไรวะ
แรงมากนะ
ไหนน้องตรวจร่างกายสิคะ
โอเค
สิ่งที่มึงสอนน้องไป
ยิ้มสาม
A B C D
สี่
มึงจะตรวจ เอ บี ซี ทำไมกูตาเหล่ฉันหวังไว้ที่หมื่นหยวน
พี่พี่จับเลขสองร้อยที่พี่ได้อ่ะโชว์เลย
จ่ายให้หน่อย
ไม่
ที่มีวันหนึ่ง
กูออกให้อะ
เข้าใจป่ามากขอบคุณนะ
เข้าใครก่อนก็ได้เราค่อยโอนมาให้ฉัน
เขาจะถามก่อนว่าจะเล่นอีกไหม
ก็โอนเข้าไอ้นี่ไง
อ๋อไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวเสีย
สองร้อย
ให้พี่หมิวไหมให้พี่หมิวไหมอันนึงเผื่อพี่หมิวได้
ตบมือให้ฉันสิทุกคนเลยตบมือให้ฉันเดี๋ยวนี้
ก็ ก็เอาเข้า Alipay top up มึงไง
เสพติดมาก
Forex มาก
กูเข้าใจแล้วมันว่ามัน reward ยังไงความรู้สึกกูแบบ
ปกป้องพี่อานานะเผื่อมันหมดแล้ว เผื่อแบบอุบัติเหตุ
แรงมากคำแช่ง
เฮี้ยมากอีหนูดากูเพิ่งสอนอีเซียวอีซึ่งกูอีเด็กเปรตมึงรู้ไหมอยู่นี่กูด่ามึงเป็นคำหยาบได้มากแค่ไหน
ก็หมายความว่าแบบใช้ดวงหมดไง มันไม่เคย
ไม่หมด
ไม่หนูหนูพาเพื่อนไปเล่นกี่รอบแล้วไม่มีใครถึงอะอย่างมากก็สิบยี่สิบ
เป็นที่มึงค่ะเป็นที่มึงเนาะแล้วคนนี้คนนี้เขาได้กำไรจากอะไร
ก็บางคนไม่ได้ไงแบบเราไง
เออเหมือนกูเมื่อกี้ไง
ได้กำไรจากอีมิวนี่อยากให้กูลองอีกไหม
พี่ก็ได้กำไรอยู่นะตั้งสองร้อยอ่ะ
กูก็อยาก กูก็จะรู้อยู่เหมือนกันลองอีกไหมเอามา
หยุดไหมหยุดหยุดหยุด
กลางเลยเดินกลางเลย
เดินกลาง
ไม่ไม่อยู่ในความเสี่ยงอย่ามาเดินขอบไปเดินกลางใช้บุญหมดแล้ว เดินกลางห้ามเดินขอบ
เฮ้ยแต่พี่ก็เล่นอีกก็ไม่เสียอะไรแค่ยี่สิบหยวนเนี้ย
จูลี่มึงอันตรายเลยความคิดอย่างเงี้ย
เออ
เซตความคิดอย่างเงี้ยและตอนนี้เราได้โดนฉกกระเป๋าตังค์ไปเรียบร้อย
โอ้โหคนมันดวงดีอะนะ มันเดินสนุกเลย
โอ้ยโยกเหมือนกินข้าวฟรี
ตอนเนี้ย
แต่นี่คือเห็นกีกูหรือเปล่า
ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
ชา ชากีของแท้
เพราะว่าเย็น
น้องบอกว่าอ่านว่าสาซี
ชาจีมึงแต่คำว่าจีภาษาจีนก็แปลว่ารวยคุย ดีใจอ่ะน้องชมว่ากูหน้าใสมากสมกับที่รวบรวมสูตรค็อกเทลทั้งหลายแหละมาไว้ในเลือดกู
น้องมาถามกูขาวจริงไหมขึ้นไหม หนูก็ขาวอยู่
กูบอกแล้ว ทำไมเป็นสีเหลือง ซื้อสั่งมาผิดเหมือนที่จูลี่บอกจริงด้วย จูลี่บอกว่าเขาอาจจะส่งมาผิดก็ได้นะพี่นานะ
ป่ายเซอร์นะเราสั่งป่ายเซอร์นะ
ใช่เขาอาจจะส่งมาผิดแล้วจูลี่แม่ง เนี่ย
ถ้าถ่ายเสร็จมึงก็ไป retouch เอา
เออว่ะ
ไม่ทันละมันโทษไม่ทันละ
กูยืมไปถ่ายก่อนแล้วกัน จูลี่มึงไม่น่าพูดเลย
ตัวนี้ไม่พูดก็ผิดค่ะ แล้วมึงใส่อันนี้สีเหลืองไปถ่ายในมอ การแพทย์
ในมหาลัยการแพทย์เขารู้
สีเหลืองมันคืออะไรวะ
เฮ้ยมึงผ้ามันดีจริง เฮ้ยแล้วกูเลือกถูกไซส์ด้วย Oh my god I love it
Engineering จริงด้วย <laughs> อี
หนูดา
อย่างเท่
หนูดา
พี่ธนาจบ engineer ว่ะ
ชุดครุยฉันมันเป็นสีเหลืองว่ะ
ผิดที่หนูดา <laughs> ทำไมไม่แกะพัสดุทุกอย่างโทษลองโทษคนอื่นดูก่อน
เออไม่เป็นไรหนูดา get get ไม่เป็นไรงั้นฝากแกทำเรื่อง งั้นเดี๋ยวฉันพิมพ์ให้ว่าแบบเอออะไรยังไงเดี๋ยวแต่กูมีกูมีนี่นะกูมีใบกูจะดูไหมจะดูใบไหมจะดูใบไหม